สบายดีสบายดีเอฟซีทุกคนมาฮอดนค้อนปากเซล่ล่ะนั่งรถตู้มาพามมอดีสามชั่วโมงสามชั่วโมงฮอขคือรถสิบโมงมาฮอดบ่ายโมงแต่ว่าสิห้ารถเขาบ้านได้บนานี่สิเขาไปเนี่ยไรบ้านี อาจารย์ย่างหยางไปผูนบูมีหลดมาหับกับจ้างหลดเขาจ้างโหลดเขาเมื่ออสัน อยู่ในเมืองโดดกระสีแลนชนเซนชนเซนอยู่ด้วยในเมืองเนาะมาเป็นเที่ยวที่สามเลยรอบที่สามแต่เด้อเดินมาเห็นฝักเซ่นี่อยากมาอยู่บ่อบาทนี่มาั้าาะมอยู่ตลอดมาอยู่ตลอด,มอลอดแมนมาเธอมาอยู่ตลอดสัตว์ นี่บ้าฮะฟัวอยู่ทางปากเซ่นี่บ่โอ้ยยจ็บมาไว้ดอกฮ่าฮ่าฮ่า้ของมนลุ้งลุงนั่งถ้ายังหนุ่มยังน้อยยังสิดติดเยอะอันนี้เท่าแล้ล่องรถเมื่อกี้ปวดท้วเข่าแล้วบ่าจุดประสงค์ของเฮาเดินทางมามื่อนี้กะสิไป บานนาเจียงไปบานนาเจียงเด้ออีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้เงินทุนเจาะน้ํามายังบ่ประสงออกน้ําเด้อพี่น้องยังบ่ประสงออกน้ําเนาะแต่ว่าสิบอกบให้ก็ได้มาทาง USA เด้อสิเจาะน้ให้แม ผ่าจัานปองพอบขั้วเป็นเลยเนาะบบมีนำไส่อนำามบมีนำไส่อันบ่อนทีจ้าใหญ่ไปฮะนะดีหน้าอยู่หน้านาะเมื่อนี่มาหอดปากเซถารุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อดไปหอดนี่สองเชา้านี่สิข,ข้างอันมีปากเซผูกยักยันบบมีเงินขาดลดเมื่อ <laughs> <laughs> อ่ะซื้อปิ้งไก่ใหญ่ซื้อปิ้งไก่ใหญ่สิเมื่อกินแรงอ่ค่ะด้วยซานตั้งแต่น้องเคียนหอดอคนปากเซนี่คนละแสนหาซิบสามคนสี่แสนหาซิปท่านซื้อปิ้งไก่ไปหาแสนหาซิป ชื่ออันถวายเพ้นค่าโหลดเลยปิ้งไก่ครับอันเข่าอีกอาจาย์สลุบแล้วมากิ๊กมากรอกข้องชุ่มห้านี่เกือบพันเลยนี่เออชื่อแต่ย่างนะเคียนเนอะซื้อฝัซื้อกล้วยเนียวบวานนี่ิดว่าสิกรก็ฟัดบบแมนเอ้ยกล้วยสาปกติมันสิกรมันซึ่งซื้อกล้วย ปกติมันแ่บประกอบมันดนมาน่ะหรือวเขาถอดประกอบนะท้องมันยิ่อืมปกติมันกระกอบแ่บหอมแต่ย่โอ้ยไข่ไปอันบอบอแพงไข่ไปน่ะทุองหาพันเออทงชิบพัน่ะแ่บแสบป่วยอบโอ้ข่นี่จักสี ชมวังหรือบอเดอจากตลาดปากเซยอยู่ไซบาทเนาะคนละปองแล้วบ่จักยังด้อนี่วาสิซื้อเอาสินแต้มในห้านนั่งแพ่งบดไ้ซื้อเลยซื้อเลยเด็ดยันหลุดจักมาหั่ค่ะเอาคูบ้าหยางไปทั้งฝุ่นได bỏ hết mà bớt hẳn bớt khỏi gì thôi 好吧。 นเ,ออนเนี่แน่ๆมันวมหกนะแต่ไายตีเนาะมันมันทอดละพด <laughs> มันทอดละพดที่ลึก แอ็นนางบนเฮา